สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับสอนตีลายกับป๊าโจ้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัวโลโก้ดาบพิฆาตอสูรเนาะซึ่งตอนนี้เป็นที่แบบว่าชื่นชอบของเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยแหละ ก็คือว่าลูกสาวก็บอกว่าอยากให้ป๊าตีลายตัวนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยครับเผื่อท่านอื่นๆ อยากจะตีให้ ลูกๆหรือ เขาเรียกอะไรนะหลานๆที่จะหรือลูกค้าของท่านเนาะในการตีลายแนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับตัวหนังสือแนวญี่ปุ่นเนี้ยตียังไงดีเอ่ยในการตีลายก่อนอื่นผมรบกวนทุกท่านเนาะกดติดตามให้ผมหน่อยจะมีโลโก้ลูกสาวผมตรงเนี้ยครับกดโลติดตามให้ผมนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้ผมก็ใช้ตัวโปรแกรม Wilcom เนาะในการสอนครั้งนี้นะครับ ทีนี้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับในการตีลายเนี่ยก็คือว่าเขาจะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเนาะในการเขียนเราไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยไปลากตัวนี้ก่อนหรือตัวไหนก่อน แต่เราต้องใช้เขาเรียกอะไรนะจินตนาการว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หลัง ตัวนี้มาก่อนตัวนี้ทับตัวนี้ตัวนี้น่าจะอยู่ด้านหลังอะไรอารมณ์ประมาณนี้เนาะอ่ะมาเข้าเรื่องในการตีลายเลยละกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตีลายทางด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ ทางด้านตัวนี้เนาะแล้วค่อยไล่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 ไปด้านนี้เนาะผมใช้ตัวสีอะไรดีสีฟ้าแล้วกัน เพื่อในการ ตีลายได้เห็นได้ชัดขึ้นเนาะ ท่านใดดูดาบพิฆาตอสูรบ้างครับ ตอนนี้ลูกสาวผมก็ จะว่าติด งอมแงมก็ว่าได้เนาะ สนุกดีนะครับ สนุกดีผมดูมันผ่าน สนุกดีนะครับ ก็เวลาเราตีลายเนี่ยสมมติเราตีมาท่อนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมาคือเราก็ใช้เส้นรันเนี่ยครับ เพื่อวิ่งไปหาสิ่งที่เราต้องการตีต่อเนาะเพื่อเวลาปักมันจะได้ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ตัดได้ไม่เกิดการจ้ำหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ใช้เส้นรันเนี่ยแหละครับในการตี อย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ต่อเนื่องกันไปเลยอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ อ่ะเราก็ได้ตรงแกนกลางเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ต้องตีด้านบนเนาะเพราะว่าตรงนี้ต้องการทับ ผมก็ใช้เหมือนเดิม ผมก็ใช้เส้นรันในการนำทาง ของเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเล็กๆเนี่ยไม่ต้องใช้เส้นรันก็ได้นะครับ เราตีเป็นปกติเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ตีตรงช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับตีช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันจบที่ตัวนี้ใช่ไหมผมใช้ตัว จบช่องสี่เหลี่ยมเนาะ ด้วยขนาดของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากทีนี้ บางคนพยายามที่ตีโค้งอันนี้ครับเห็นไหมโค้งตัวนี้บางทีโค้งนิดหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องไปตีมันก็ได้นะครับ เราผ่านก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่องเล็กนิดเดียวแต่ถ้าท่านอยากจะตีโค้งเพื่อเก็บรายละเอียดก็ได้นะครับก็แล้วแต่เนาะโอเคเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตีเสร็จปุ๊บมันก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจากนั้นปุ๊บผมก็มาตีเส้นตัวนี้ทับใช่ไหม เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราเข้ามาตีตรงนี้ต่อ ตีลายผมว่าหลายท่านเริ่มตีเป็นแล้วล่ะผมสังเกตดูหลายๆท่านแบบว่า เริ่มซื้อจักรเป็นของตัวเองเริ่มตีลายแม้ว่าลายจะสวยไม่สวยผมแนะนำว่า ลองฝึกตีเถอะครับมันจะได้รู้ว่าสิ่งที่ ตีเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มันตีแล้วมันออกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับแต่สิ่งต่อมาที่ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าลายของท่านตีมาแล้วมันสวยไม่สวยคืออะไรรู้ไหมท่านจะต้องลองเทสปัก พอท่านปักเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านยืนมองเลยว่าเฮ้ย มันปักเสร็จปุ๊บเนี่ยงานมันไม่สวยนะอะไรเงี้ยลายมันเพี้ยนนะท่านก็ไปนั่งแก้ลายมันว่าเฮ้ยลายแนวๆอย่างนี้แก้แบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ตีตัวนี้ต่อ เราก็ได้มาเรียบร้อยเห็นไหม ลายมันก็เกิดการปักต่อเนื่องกันเลยโดยที่ไม่ตัด ฝีเข็มเนาะมันก็จะเกิดการวิ่งการปักทีเดียวจบเลย เสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมเราก็ตี พอลายมันเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเหมือนกันท่านก็ copy ไปไว้ได้เลยครับ พอเสร็จปุ๊บ ทีนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องตีตัวด้านในก่อนแล้วค่อยเอาเส้นนี้ทับใช่ไหมเราต้องตีตัวนี้ก่อนตีพวกนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งตัวนี้ทับมันอีกทีแล้วค่อยทับตัวนี้มันอีกทีดังนั้นก็เหมือนเดิมเราก็ใช้อะไรใช้เส้นรันเพื่อวิ่งตามหามันเพื่อวิ่งมาตรงนี้เนาะเราก็ตีตัวนี้ก่อนเห็นไหมพอเส้นรันปุ๊บมาทำการโยงมาเส้นตัวนี้นิดหน่อยเราไปตัดข้างนอกเองก็ได้นะครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวให้เครื่องจักร มันจะได้ไม่หยุดปักนะครับพูดง่ายๆเนาะมันก็จะได้ปักต่อเนื่องกันเลย พอมันปักต่อเนื่องกันเนี่ย งานเราก็เสร็จได้เร็วขึ้นดีกว่าจากกดเข้าตัดเข็มตัดออกตัดอะไรเงี้ยครับ เราก็ เห็นนะผมใช้เส้นรันในการตีเลย พอเสร็จปุ๊บผมก็ใช้เส้นรันต่อ เพื่อวิ่งมาที่ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อตรงเนี้ยมันก็จะได้จบเราก็มาตีตัวนี้ต่อเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ตีตัวนี้ต่อได้เลย เห็นไหมครับแล้วก็ตีตัวนี้ต่อได้เลยเนาะ เราก็ได้มาแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ เราต้องตีตัวนี้ก่อนถูกไหมเพื่อ2ตัวนี้ก่อนทำยังไงเหมือนเดิมใช้หลักการพวกสายญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ใช้หลักการเดิมเลยเส้นรันวิ่งเลย เราก็ได้มาแล้วเห็นไหมเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อเราก็ตีตัวนี้ใช่ไหมตีสี่เหลี่ยมตัวนี้เราค่อยมาทับตัวนี้เราค่อยตัวนี้มาทับใช่ไหมครับ เราก็ตีตัวนี้ต่อเลย ตีตัวไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวตัวเวลคอมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการ วิ่งถ้าในกรณีที่มันทับกันลักษณะแบบนี้ครับ เราก็ตีเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมเราก็ตีตัวนี้ทับ จริงๆคือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ทราบหรอกว่าที่บอกว่าอันไหนมันทับก่อนทับอะไรเงี้ยใช้ จินตนาการล้วนๆเลยนะครับบางทีอาจจะผิดพลาดเนาะก็ ผมว่าเจ้าของภาษาเขาคงไม่ว่าเราหรอกว่า ตีแบบเนี้ยไม่ใช่นะอะไรเงี้ยครับผมว่าเขา ถ้าเขาอาจจะบอก ในเวลารับชิ้นงานเนี่ยเขาก็จะมาบอกเราอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้ทับตัวนี้นะควรจะเป็นอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลูกค้า ทางญี่ปุ่นก็จะบอกแต่ส่วนใหญ่เวลา ปักเนี่ยครับ ได้มันเกิดการทับถมกันอยู่แล้วครับ ผมว่าบางทีมันก็อาจจะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกว่า อะไรมันทับอะไรก่อนอะไรประมาณนี้เรียบร้อยละ เสร็จปุ๊บ ท่านมาดูอย่างเงี้ยท่านว่าอะไรทับอะไรก่อนอะไรเงี้ยครับจะเอานี้ทับหรือจะเอานี้ทับอะไรเงี้ยครับสมมติที่ต่างว่าท่านเอานี้อันนี้เขียนก่อนท่านก็ตีได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะมาโยงได้เลยอย่างเงี้ยครับ ท่านก็ตีได้เลย จะได้แล้วจะได้แล้วเห็นไหมเสร็จปุ๊บท่านก็มาดูทีนี้อารมณ์ตัวเนี้ยครับท่านว่า สีแดงทับสีดำหรือสีดำทับสีแดงอ่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันตอบไม่ได้หรอกว่าอะไรมันทับอะไรก็เราต้องใช้จินตนาการว่า แสงเงาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวไหนทับตัวไหนอะไรเงี้ยครับจริงๆมันไม่มีผิดถูกหรอกครับมันใช้จินตนาการล้วนๆเนาะที่ต่างว่าผมใช้สีแดงทับสีดำแล้วกันผมก็ใช้สีอื่นตีผมใช้สีเขียวแล้วกัน ตัวนี้มันเหมือนเปลวเพลิงอะเนาะ เปลวไฟบางทีก็ ตียึกยักยึกยักอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันเกิดลักษณะเหมือนแบบ ไม่เกิดการไม่สม่ำเสมอกัน ไม่ต้องไป 100% ก็ได้นะครับพวก แนวอาร์ตอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาสีดำมาทับกันนะเนาะ ผมก็ตีแนวๆประมาณนี้ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วพอเสร็จปุ๊บ เห็นไหมผมก็ได้มาแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ตีอะไรต่อตีสีดำสีดำสีดำผมที่ต่างว่าใช้สีเขียวในการตีก่อนไปก่อนเนาะ จะได้แล้วครับทีนี้ก็เหมือนเดิมสี ผมก็ตีไปก่อน เห็นไหมเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเขามาเปลี่ยนสีกันเนาะ สำหรับท่านใดสนใจเรียนตีลายกับผมนะครับ ก็ยังเปิดสอนเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนเป็นลักษณะเป็นออนไลน์ ดู คลิปในการสอนเนี่ยครับแล้วก็ จะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ครับก็ท่านมีเวลาว่างก็เรียนได้ตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาหาผม บางคนถามว่า เรียนกี่ชั่วโมงเรียนอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีเวลาจำกัดนะครับท่านจะเรียนตอนไหนเรียนยังไงก็ได้นะครับแต่จะมีการที่ผมจะดูแลท่านในการสอนอะไรเงี้ยในการช่วงแรกที่ทำให้ท่านเข้าใจบทเรียนต่างๆในการตีลายเนาะ เมื่อท่านเข้าใจแล้วปุ๊บผมก็จะปล่อยท่าน ลุย ต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเห็นไหม เนี่ยครับผมก็จะได้ลายเป็นของตัวเองและโดยการตีที่ผมสอนท่านเนี่ยประมาณสัก10กว่านาทีเนี่ยท่านก็มีลายเอาไปปักใส่เสื้อใส่แมสอะไรเงี้ยให้กับลูกค้าของท่านได้เลยเห็นไหมว่ามันอาจจะ บางท่านอาจจะมองลายไม่ออกหรือดูแล้วแบบ มันต้องตียังไงอะไรเงี้ยครับก็ลองมาลงเรียนกับผมดูเผื่อแบบท่านจะได้แบบว่าเก็ตในการตีลายในการช่วยท่านเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นหรือดูคลิปต่างๆที่ผมสอนเนี่ยก็ได้ครับก็ใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านลองตีเองเลยพอท่านตีเนี่ยเราท่านลองปักเนี่ยท่านจะรู้เหตุผลว่า มันผิดพลาดจากอะไรทางทีท่านดูผมไปเรื่อยๆท่านไม่ลองตีไม่ลองปักไม่ลองทำอย่างเงี้ยครับบางทีมันมองไม่ออกหรอกว่าสิ่งที่มันควรจะตีลายมันควรจะแก้มันควรจะ แก้ไขอะไรตรงไหนเนี่ยบางทีมันจะต้อง ลองตีดูครับลายบางลายมันตอบได้ลายบางลาย ผมตอบไปผมช่วยไปท่านก็ต้องไปเจอลายข้างหน้าใช่ไหมว่าลายนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยบางทีท่านก็ต้องเจอลายต่อไปเงี้ยแต่ถ้าเกิดท่านมีประสบการณ์ท่านรู้หลักการแล้วทีนี้ก็เหมือนท่านสามารถที่จะไปต่อเองได้ก็ ฝากผลงานแล้วก็ขอกดติดตามให้ผมนิดนึงเนาะกดถูกใจผมหน่อยแล้วก็แชร์คลิปดีๆอะไรเงี้ยครับก็หากมีข้อสงสัยตรงไหนอยากจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบเนาะก็เข้ามาพูดคุยกันหรือ เข้ามาซื้อของผมก็ได้นะผมมี โทษทีผมมีของขายใน Shopee ด้วยนะครับเป็นผ้าหรือผลิตภัณฑ์ของต่างๆในการปักในการทำงานเนาะก็ฝากผลงานนิดนึงแล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับสละเวลาดูคลิปผมเนาะในการเรียนการสอนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ